สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่น Power Chord แบบพลิกกลับนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 วิธีคือพลิกกลับให้คอร์ดมันเสียงต่ำลง ผลที่ได้คือเสียงคอร์ดมันจะหนาขึ้น กับพลิกกลับให้คอร์ดสูงขึ้น ผลที่ได้ก็คือคอร์ดมันจะมี range เสียงที่กว้างขึ้นนะครับ ผมจะยกตัวอย่าง คอร์ด C คอร์ด C Power Chord นะครับ Power Chord มันก็ประกอบไปด้วยโน้ตตัวที่ 1 กับตัวที่ 5 ก็คือโน้ต C กับโน้ตตัว G ก็เป็นรูปฟอร์มที่เราจับกันได้อยู่แล้วฟอร์มนี้ คราวนี้ ผมจะย้ายโน้ตตัว G ขึ้นไปกดตัวต่ำ จากโน้ตตัว G ที่เราใช้สูงกว่าโน้ตตัว C เนี่ย ผมก็จะย้ายตัว G ขึ้นไปข้างบน ก็จะได้โน้ตตัว G ที่สาย 6 แล้วเราก็จะสามารถกดคอร์ดด้วยนิ้วชี้นิ้วเดียวได้นะครับ จะได้ sound นี้ มันฟังดูหนาขึ้นนะครับ หรือเราจะเลือกกดที่นิ้วชี้แล้ว กดโน้ตตัวเก่าไว้ด้วยก็ได้ครับ จะได้โน้ตที่เป็น 3 ตัว แบบนี้นะครับ อันนี้วิธีการจับคอร์ดอื่นก็ใช้รูปนิ้วบล็อกเดิมเลย เลื่อนเอา เป็นคอร์ด D ก็ได้ หรือจะเป็นคอร์ด B ก็ได้ วิธีนี้เนี่ย เราต้องสังเกตที่มือเบสด้วยนะครับว่า ถ้ามือเบสเขาเล่น 5 สายแล้วคอร์ดที่เขาเล่นมาเนี่ย เขาเล่นที่สาย 5 โน้ตตัวต่ำ เราก็ใช้วิธีนี้ไปช่วยเบสอุ้มย่าน low ย่านเสียงต่ำ มันจะทำให้วงฟังดูกระชับนะครับ โน้ตคอร์ดเบสที่ใช้เนี่ยก็มีไม่กี่คอร์ดหรอกของสาย 5 เนี่ยก็จะมีโน้ตตัว B คอร์ด B คอร์ด C คอร์ด C sharp คอร์ด D คอร์ด D sharp 4 คอร์ดเนี่ยที่อยู่สาย 5 เนี่ยหลังจากนี้ก็จะเป็นคอร์ดปกติแล้วคอร์ด E เนี่ยเราสามารถเล่น power chord ของ E ได้ปกตินะครับ คราวนี้วิธีต่อไปก็คือการพลิกกลับให้คอร์ดสูงขึ้น แล้วก็ใช้วิธีเดียวกัน คราวนี้ตอนแรกพลิกกลับต่ำลงผมใช้ตัว G ใช่ไหม นี่มาใช้ตัว C ก่อน ให้มันสูงขึ้น ก็จะได้โน้ตตัว C ที่สาย 3 ตรงนี้นะครับ หรือเราจะกดฟอร์มเก่าเลยก็ได้ แล้วก็เพิ่มโน้ตตัว C เข้าไป power chord ของเรามันจะฟังดูกว้างมากขึ้น แต่ถ้าเราไม่ได้เพิ่มโน้ตตัว C ไม่ได้พลิกกลับฟอร์มเดิมก็จะเป็นอย่างนี้ เพิ่มโน้ตพลิกกลับเข้าไป มันอาจจะฟังดูยังไม่ค่อยกว้างมากพอนะครับอันนี้พลิกกลับอีกครั้งหนึ่งเราก็ต้องตัดโน้ตตัวบน ก็คือโน้ตตัว C โน้ตตัว C เราจับพลิกกลับไปแล้วเราตัดมันออกก็เหลือโน้ต2ตัวนี้ตัว G ข้างบนกับตัว C ข้างล่าง อันนี้เราเพิ่มโน้ตตัว G เข้าไป โน้ตตัว G ที่ผมหาได้ตอนนี้คือตรงสาย2คราวนี้เราก็จะได้ฟอร์มคอร์ด C แบบนี้ สังเกตว่าคอร์ดมันฟังดูค่อนข้างบางไม่มีย่าน low มาอุ้มเลย วิธีเนี้ย จะใช้เพื่อให้เสียงคอร์ดมันกว้างขึ้นนะครับฟังดูคลุมมากขึ้นเล่นกับวง3ชิ้นเนี่ยเล่นคอร์ดกว้างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ วงมันครอบคลุม อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นทางคอร์ดแล้วกันอย่างเช่นผมจะเล่นคอร์ด G คอร์ด E minor คอร์ด C คอร์ด D จากที่เราจะต้องเล่นเป็น power chord หนาๆเงี้ย คราวนี้เปลี่ยนมาเป็นพลิกกลับลงผมก็จะได้ G ฟอร์มนี้ ลองฟังก่อนนะครับ สังเกตว่ามันจะเริ่มมีโน้ตตัวสูงเนี่ยมาช่วยทำให้คอร์ดมันเปิดกว้างมากขึ้น แต่ว่าตัวเบสเนี่ยหายไปแล้วจริงๆเราไม่ต้องโฟกัสที่ตัวเบสก็ได้เพราะว่าตัวโน้ตเบสที่เราเล่นเนี่ยมือเบสเขาเล่นอยู่แล้วเรามีหน้าที่กระจายคอร์ดให้มันกว้างขึ้นแค่นั้นเอง ทีนี้ คอร์ดที่ผมเล่นเนี่ยมันก็คือการเล่นโน้ตปกติจากคอร์ด G เมื่อกี้ผมได้ฟอร์มนี้ มันก็คือโน้ตเดียวกับที่เราเล่น power chord G ปกติแต่เราเล่นเป็นโน้ต3ตัว G D แล้วก็ G อีกทีหนึ่ง นี่เปลี่ยนที่กัน มาเริ่มที่ G สูง G D G ก็จะได้ฟอร์มนี้ คอร์ด E เหมือนกันคอร์ด E ผมก็กดเป็น3นิ้วเลย นี่คอร์ด C ก็พลิกกลับทีหนึ่งก็จะได้ฟอร์มนี้ คอร์ด D หรือจะเล่นเป็นสายเปล่ารวมด้วยก็ได้ แต่วิธีเนี้ย สำหรับผมนะผมจะระวังเรื่องของนักร้องมากกว่า ถ้านักร้องเขามี range เสียงที่ ตรงกับโน้ตที่ผมเล่นอ่ะผมก็จะหลบอย่างเช่นฟอร์มคอร์ด G ที่เล่นไปเนี่ย โน้ตตัวสูงสุดของผมคือโน้ตตัวนี้ แต่ถ้าบังเอิญว่านักร้อง ร้องเมโลดี้อะไรก็แล้วแต่แล้วอยู่ในช่วงของ G ตัวเนี้ยหรือซ้ำกับตัวเนี้ย ผมก็จะหลบกลับขึ้นไป เล่นคอร์ดพลิกกลับที่อยู่ในช่วง คนละช่วงกับเสียงร้อง ก็อาจจะเป็นฟอร์มนี้ ก็คือโน้ตที่เล่นมีโน้ตตัว D ตัวนี้ โน้ตตัว G แล้วก็โน้ตตัว D อีกทีหนึ่งที่สาย3มันก็จะไม่ถึงโน้ตตัว G ที่นักร้องเขาร้อง มันก็จะฟังดูคุมดูกว้างขึ้นด้วยแล้วก็ไม่ทับโน้ตกับเสียงนักร้องเขาด้วย คราวนี้การพลิกกลับพวกนี้เราสามารถนำไปเล่นกับ riff หนักๆที่เป็นการ drop สายได้เหมือนกัน สมมุติว่าเราเจอ riff เพลงที่มันเป็นจูน drop D แล้วใช้นิ้วชี้ หรือนิ้วอะไรก็ได้เล่นนิ้วเดียวเล่นเป็น power chord นิ้วเดียวได้ ผมจะยกตัวอย่าง riff อันนึงอะไรก็ได้เป็น ถ้ามันเป็น drop D เราสามารถเล่น riff ตรงเนี้ยเป็น power chord ด้วยนิ้วเดียวได้เลยใช่ไหม โดยที่นิ้วไม่ต้องไป โยกไปมา เล่นเป็นนิ้วเดียว แต่คราวนี้พอเป็น drop D ปุ๊บเราเล่นไม่ได้เราต้องจูนสาย ถ้าเราไม่จูนสายเราเล่นเป็นพลิกกลับคอร์ดได้นะครับมันก็จะได้ฟอร์มอย่างเงี้ย ถามว่ามันเหมือนเป๊ะไหมมันคงไม่ ได้ sound เหมือน drop D เป๊ะๆแต่ว่ามันก็ช่วยให้เสียงมันหนาขึ้นอุ้มได้เหมือนกันนะครับ โน้ตที่เล่นไปก็คือ power chord ที่อยู่ในสาย 5 กับสาย 4 สาย 5 สาย 4 พอเราดีดสายเปล่าเนี่ยมันคือpower chord D อยู่แล้ว แล้วก็คิดซะว่าไอ้คู่เนี่ยมันคือสาย 6 กับสาย 5 ที่เรา drop สายอยู่แล้วก็เล่นตาม riff ของมันได้เลย แบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและถ้าใครมีปัญหาการฝึกกีตาร์การเล่นกีตาร์ในเรื่องไหนหรือมีคำถาม คอมเมนต์มาถามผมได้เลยนะครับผมจะไปหาความรู้หาข้อมูลมานำเสนอให้นะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ